ตำรวจจังหวัดอุดรธานีจับกุมผู้ต้องหาค้ายาเสพติดเป็น2คนแม่ลูกนะครับรับสารภาพว่าส่งขายให้กับผู้เสพในเขตเทศบาลนครอุดรธานีเงินที่ได้จะต้องส่งให้ผู้ค้ารายใหญ่ในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
หนึ่งในผู้ต้องหายอมรับนะคะว่าการถูกควบคุมตัวในสถานพินิจก่อนหน้านี้ทำให้ได้พบกับกลุ่มค้ายาเสพติดที่เป็นจุดเริ่มต้นของการกระทำในครั้งนี้ค่ะ ยาบ้า 2,000 เม็ด ยาไอซ์เกือบ 13 กรัม รถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนกไก่จจ1091 จังหวัดเลย และเงินในสมุดบัญชีธนาคารจำนวน 400,000 บาท เป็นของกลางที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานียึดได้ ขณะเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติด 2 คนแม่ลูก ที่บ้านพักในตำบลโนนสูง อำเภอเมืองอุดรธานีค่ะนายวรพลเปรมปรีหนึ่งในผู้ต้องหาสารภาพว่าลักลอบขายยาบ้าและยาไอซ์เพื่อนำเงินมาเลี้ยงครอบครัว โดยส่งให้กับกลุ่มผู้เสพในเขตเทศบาลอุดรธานีและตำบลใกล้เคียง ก่อนหน้านี้เคยถูกควบคุมตัวในสถานพินิจจังหวัดขอนแก่น ก็เลยทำให้รู้จักกับกลุ่มค้ายาเสพติดนะคะสำหรับเงินที่ได้จากการจำหน่ายยาเสพติดทั้งหมดจะต้องส่งให้กับผู้ค้ารายใหญ่ในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายก่อนที่จะได้รับส่วนแบ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาเสพและร่วมกันมียาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้าและยาไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายพร้อมกับเตรียมขยายผลจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ค่ะ